กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ สื่อเผย iPhone 12 ใช้พอร์ต Lightning เหมือนเดิม iPhone ไร้พอร์ตในปีหน้า มีรายงานจากนักปล่อยข่าวลือที่น่าเชื่อถือว่า iPhone 12 จะใช้พอร์ต Lightning เหมือนเดิม ไม่ใช้ USB-C และ iPhone จะไร้พอร์ตในปีหน้า iPhone 12 นะครับ จะใช้พอร์ต Lightning เหมือนเดิมนะครับ จากบัญชี Twitter รายหนึ่งได้เผยข้อมูลผ่าน Twitter ว่าตัวต้นแบบของ iPhone 12 จะมีพอร์ต USB-C จะไม่ถูกผลิตทำให้ iPhone 12 นะครับ คือในรุ่น 12 นี้จะเป็นพอร์ต Lightning เหมือนเดิม ส่วน iPhone 13 หรือ iPhone รุ่นใหม่ที่ในปีหน้าจะใช้ Smart Connector หรือเป็นรุ่นไร้พอร์ตนั่นเองนะครับ สำหรับประเด็นเรื่อง iPhone ไร้พอร์ตนั้นก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นจากหลาย ๆ รายงานก่อนหน้านี้อย่างเช่น อย่างบางคนบอกว่า iPhone รุ่นใหม่ในปี 2021 จะมีอย่างน้อย 1 รุ่นที่ไม่มีพอร์ต iPhone 12 ก็มีข่าวลือเผยว่าจะมีทั้งหมด 4 รุ่น โดยทุกรุ่นจะใช้จอ OLED หรือ OLED ทั้งหมดมาพร้อมกับรอยบากที่เล็กลง และ LiDAR Scanner ในรุ่น Pro และ Pro Max และเมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวเผยว่า iPhone 12 อาจจะมีเปิดตัวเปิดขายนะครับช้ากว่ากำหนด โดยอาจจะเปิดตัวในปลายเดือนตุลาคมก็เป็นได้นะครับ อันนี้เป็นเพียงข่าวลือนะครับ ต้องรอ Apple เปิดตัวอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ในช่วงข่าวไอทีห้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมและผมสวัสดีครับ